สวัสดีเช้าวันพุธที่ ห้า กรกฎาคมนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในเช้าวันนี้เราก็มีข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านทั่วประเทศได้รับทราบเหมือนเช่นเคยนะคะ เนื่องจากว่ามีผู้สูงอายุหลายๆคนสอบถามกันเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของเงินผู้สูงอายุในเดือนกรกฎาคมนี้ว่าจะได้รับเท่าไหร่ ได้รับเพิ่มเป็น หนึ่งพันสองร้อย เลยไหม หรือมีสิทธิ์ที่จะได้รับ สามพัน บาทหรือเปล่า เนื่องจากว่าตอนนี้ก็ค่อนข้างแน่ชัดแล้วนะคะ ว่าทางพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยน่าจะได้เป็นรัฐบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เนื่องจากว่าก็มีการเลือกประธานสภาและรองประธานสภากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนอีกเรื่องนึงจะเป็นเรื่องของกลุ่มผู้ประกันตนไม่ว่าจะเป็นมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า หรือว่า สี่สิบ หลายๆคนถามกันเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของบำเหน็จบำนาญรวมถึงเงินค่าทำศพว่าจะมีสิทธิ์ได้รับไหม ถ้าหากว่าเราหยุดส่งนะคะ คลิปนี้มีคำตอบมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบค่ะเรามาดูกันที่เรื่องแรกนะคะ เรื่องแรกก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเงินผู้สูงอายุที่จะเข้าให้ทุกวันที่ สิบ ของเดือนนะคะ ตรงนี้ยังคงได้รับเหมือนเดิมแบบขั้นบันไดอยู่นะคะ สำหรับคนที่อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีกลุ่มนี้ยังคงได้รับอยู่ที่ หกร้อย บาท เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีรับอยู่ เจ็ดร้อย บาท แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีรับอยู่ที่ แปดร้อย บาท และ เก้าสิบ ปีขึ้นไปรับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางสธ.ก็มีการโอนเงินเข้าให้เรียบร้อยแล้วสำหรับเดือนกรกฎาคมสิงหาและกันยานะคะ ก็คือเงินจะอยู่ที่อปท.แล้วเดี๋ยวอปท.ก็จะให้ทางกรมบัญชีกลางเป็นผู้โอนเงินเข้าให้กับกลุ่มเปราะบางทั่วประเทศตามวันและเวลาเดิมที่เคยได้รับอยู่นะคะ เพียงแต่ตอนนี้โอนเงินให้ถึงเดือนกันยายน ส่วนเดือนตุลาคมเดี๋ยวเราคงต้องมารอลุ้นกันนะคะว่าจะยังคงได้รับอยู่เหมือนเดิมไหม เนื่องจากว่างบประมาณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ทีนี้เรามาดูในกลุ่มของมสี่สิบกันบ้างนะคะ หลายๆคนสอบถามกันเข้ามาว่าถ้าเราไม่ได้ส่งเราจะมีสิทธิ์ได้รับเงินค่าทำศพ สองหมื่นห้าพัน จนถึง ห้าหมื่น บาทไหม เรามาดูในเรื่องของค่าทำศพก่อนนะคะ สำหรับค่าทำศพใครที่อยู่ประกันสังคมมาตรา สี่สิบ แผนที่หนึ่งกับแผนที่สองจะได้รับ สองหมื่นห้าพัน บาท และแผนที่สามจะได้รับ ห้าหมื่น บาทนะคะ เมื่อเราเสียชีวิตไม่ใช่ทายาทจะเป็นผู้ได้รับเงินตรงนี้นะ แต่จะเป็นคนที่จัดการศพให้เรานั่นเองนะคะ คนจัดการศพหมายถึงอะไรก็คือเวลาที่เราเสียชีวิตจะต้องมีคนที่ไปจัดการศพแล้วทางวัดจะออกใบให้ เราก็จะนำใบนั้นมายื่นที่ประกันสังคม ใครที่มีรายชื่ออยู่ใน ใบจัดการศพที่ทางวัดเป็นคนออกให้เขาก็จะมีสิทธิ์ได้รับเงินตรงนี้นะคะนั่นก็คือ สองหมื่นห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาทขึ้นอยู่กับว่าเราทำประกันสังคมมาตรา สี่สิบ แผนไหนนั่นเองนะคะแต่ทีนี้สำหรับเงินค่าทำศพที่เราจะได้รับตรงนี้ถ้าหากว่าเราหยุดส่งไปนานมากแล้วตรงนี้เขาก็จะถือว่าเราไม่ได้อยู่ในสมาชิกประกันสังคมนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะไม่ได้รับเงินค่าทำศพนะแต่ถ้าหากว่าเราส่งในเงื่อนไขนั่นก็คือ หก ใน สิบสอง เดือน หมายความว่าถ้าเราเสียชีวิตวันนี้ให้นับย้อนไปใน สิบสอง เดือนเรามีการส่งเงินเข้าประกันสังคมหก เดือนไหม ไม่จำเป็นต้องส่ง หก เดือนติดกันก็ได้ ใน หก เดือนจะเป็นเดือนเว้นเดือนก็ได้ หรืออาจจะส่ง สาม เดือน หยุดไป สอง เดือน มาส่งอีก สอง เดือน หยุดไป สาม เดือน มาส่งเพิ่มอีก หนึ่ง เดือน รวมแล้ว หก เดือนใน สิบสอง เดือนก่อนที่เราจะเสียชีวิตแบบนี้นะคะ ก็ได้นะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครที่มีการส่งตามเงื่อนไขที่เขากำหนดก่อนที่เราจะเสียชีวิตตรงนี้ จะได้รับเงินค่าทำศพ สองหมื่นห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาททุกคนนะคะ แต่ทีนี้บางคนบอกว่า เอ๊ะ ทำไม คุณพ่อคุณแม่เสียชีวิตแต่เราไปรับแล้วไม่ได้ตรงนี้เราก็ต้องดูตามเงื่อนไขอย่างที่แจ้งค่ะว่าก่อนเสียชีวิตใน สิบสอง เดือนเรามีการส่งเงินสมทบเกิน หก เดือนไหม ถ้าส่งเกิน หก เดือนตรงนี้ได้รับแน่นอนนะคะ นำใบจัดการศพไปติดต่อที่สำนักงานประกันสังคมได้เลย แต่สำหรับคนที่อยู่ในมาตรา สี่สิบ แต่ไม่ได้ส่งมานานแล้ว สองถึงสาม ปีไม่เคยส่งเลย ตรงนี้เมื่อเราเสียชีวิตเราก็จะไม่ได้รับเงินในส่วนของค่าทำศพตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการค่าทำศพตรงนี้ก็ขอให้ส่งประกันสังคมตามเงื่อนไขที่เขากำหนดด้วยนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นในเรื่องของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม กับ สามสิบเก้า หลายๆคนก็สอบถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของบำเหน็จบำนาญว่าใครจะมีสิทธิ์ได้รับเงินบำเหน็จใครจะมีสิทธิ์ได้รับเงินบำนาญซึ่งตรงนี้ต้องแจ้งก่อนนะคะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม กับ สามสิบเก้า นะคะทางประกันสังคมเขาจะนับว่าเรามีการส่งเงินสมทบเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนไหมถ้าเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนณเวลานี้นะคะยังจะต้องรับเป็นบำนาญอยู่แต่ถ้าหากว่าไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนตรงนี้จะรับเป็นบำเหน็จนะคะยังไม่สามารถเลือกได้เพราะว่ากฎหมายสามขอยังไม่ผ่านออกมานะคะทั้งๆที่ตอนนี้จริงๆแล้วกฎหมายสามขอทางท่านรัฐมนตรีสุชาติชมกลิ่นได้มีการนำเข้าสภาเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่มีการหยิบยกขึ้นมานั่นเองนะคะเพราะว่าในช่วงที่เรื่องอยู่ในสภาทางสสพรรคก้าวไกลก็มีการคัดค้านเกี่ยวกับพรบสามขอตรงนี้เพราะฉะนั้นคงจะต้องมารอดูกันตอนนี้ก้าวไกลน่าจะได้เป็นรัฐบาลก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะหยิบยกเรื่องนี้กลับขึ้นมาไหมเพราะว่าตอนที่เขาเป็นฝ่ายค้านเนี่ยเขาคัดค้านเรื่องนี้อยู่นะคะเราก็คงต้องมารอดูว่าทางพรรคก้าวไกลเขาจะมีการเห็นใจกลุ่มผู้ประกันตนหรือเปล่าถ้าหากเขาหยิบขึ้นมาทางประกันสังคมก็สามารถทำเรื่องต่อให้เราได้ทันทีเพราะฉะนั้นณเวลานี้นะคะ คนที่รอคอยสามขอก็คงยังไม่ผ่านเนาะก็ไม่รู้ว่าจะผ่านเมื่อไหร่เหมือนกันเพราะฉะนั้นยังใช้วิธีเดิมก็คือเกินหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนรับเป็นบำเหน็จแต่ถ้าไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนรับเป็นบำนาญถึงแม้ว่านะคะเราจะเคยทำงานมาไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนแล้วก็ออกจากงานแล้วกลับเข้าไปใหม่พอรวมกันแล้วมันถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนตรงนี้ก็ต้องรับเป็นบำนาญนะคะเพราะว่าเขาจะเอาในเรื่องของการที่เราเข้าอยู่ในผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามไม่ว่าจะเข้าในช่วงไหนก็ตามเขาจะเอามารวมกันหมดนะคะบางคนบอกว่าเข้าในช่วงแรกไปแล้วแล้วออกมาแล้วแล้วเข้าไปใหม่ทำไมถึงเอาไปรวมตรงนี้เขาคิดรวมทั้งหมดนะคะสำหรับเงื่อนไขการรับบำเหน็จบำนาญค่ะและสำหรับในคลิปนี้นายกนำข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบหากใครมีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ